สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่าเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งก่อนนะครับ ก่อนที่เราคิดจะเปลี่ยนงาน หรือย้ายสายงาน หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นใหม่นะฮะ รู้นะครับว่าต้องเปลี่ยนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน อยากลาออกแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมีอะไรดีพอนะครับ อาจจะกำลังเหนื่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ถ้าพวกเราเนี่ยกำลังอยู่ในจุดที่ชีวิตมันไม่ชัดเจนนะครับ หรือเบลอๆแบบนี้นะฮะ คำแนะนำที่สำคัญมากก็คือ อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนงาน หรืออย่าเพิ่งทำอะไร ไปก่อนนะครับ อยากให้ลองหยุดนะฮะ แล้วใช้เวลาสักครู่นะฮะ สั้นๆ เพื่อทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งเสียก่อนนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่สุดในชีวิตของเราครั้งหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากปัจจัยภายนอกนะครับ แต่มันต้องเริ่มจากการเข้าใจภายในของตัวเองให้ชัดก่อน จากนั้นการเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นในทิศทางที่ดีและเหมาะกับเราก็ได้นะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาชวนพวกเราเนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือสักตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในภาคธุรกิจนะครับ แต่วันนี้เราจะมาแอพพลายกับเรื่องของการเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งกันนะฮะ ก็คือ SWOT Your Life เข้าใจตัวเองให้ลึกก่อนคิดเปลี่ยนงาน ย้ายสายงานหรือเริ่มต้นใหม่นะครับ ประเด็นที่สำคัญเนี่ยที่ผมได้เห็นมาโดยตลอดก็คือ การเปลี่ยนงานเนี่ยหลายคนเปลี่ยนแล้วอ่ะชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นนะครับ เราคงเคยได้เห็นได้ยินเรื่องราวต่างๆในลักษณะนี้นะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวเองใช่ไหมครับ ย้ายจากสายงานหนึ่งไปอีกสายงานหนึ่ง สุดท้ายก็เบิร์นเอาท์ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนงานอีกรอบหนึ่งอีกนะครับ หรือบางคนนะครับ ลาออกจากบริษัทไปไม่กี่วัน บอกว่าเบื่องาน แต่ไปอยู่ที่ใหม่ อาการเบื่อก็ยังคงเดิม ก็ยังเหมือนเดิม หรือหนักกว่าเดิมอีกนะฮะ หรือบางคนมองว่าการเรียนต่อเป็นเรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่าไปเรียนต่อแล้วอาจจะมีโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตก็ได้ แต่เอาเข้าจริง พอได้ไปเรียนปุ๊บ ก็รู้สึกแย่ รู้สึกว่าไม่ควรมาเรียนเลยนะครับ หรือที่แย่ไปกว่านั้น โอ้อุตส่าห์ร่ำเรียนจากเมืองนอก จบมาแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะอยากทำงานอะไรอยู่ดีนะครับ นี่เป็นเรื่องราวที่มันได้ยินแล้วก็ได้เห็น และผมเชื่อว่าตัวเราเองบางทีเราอาจจะอยู่ในสถานการณ์นี้ด้วยก็ได้เช่นกัน มีอะไรที่เหมือนกับเราบ้างไหมครับ ปัญหาหลักๆนะครับ ที่มีผลกับเรื่องราวเหล่านี้ก็คือ คนจำนวนมากเนี่ยฮะ คือเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนงานหรือไปเรียนต่อหรือเรื่องใดๆก็ตามเนี่ย เปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้เข้าใจตัวเองซะก่อนนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาที่ว่าวันนี้ขอเอาเครื่องมือ SWOT มาทำให้เราเนี่ยชัดขึ้น เคลียร์ขึ้นดีกว่า แล้วหลังจากความชัดเจนมันเกิดขึ้นเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันจะง่ายสำหรับตัวเรามากขึ้นนั่นเองนะครับ SWOT Analysis นะครับสำหรับชีวิตส่วนตัว เดี๋ยวขอทวนกันนิดนึงนะครับ บางท่านบางคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับเครื่องมือตัวนี้มาก่อนนะครับ SWOT แบบเข้าใจตัวเองคืออะไรนะครับ องค์ประกอบของ SWOT เนี่ยถ้าตามตัวหนังสือมันก็คือ Strength ตัว S นะครับ W ก็คือ weakness จริงๆ weaknesses นะก็คือ strengths ก็มี S ด้วย weaknesses ก็จะมี S ด้วย แล้วก็ opportunities นะครับ แล้วก็ threats ก็คืออธิบายไล่ตามตัว SWOT ก็คือจุดแข็งที่แท้จริงของเราคืออะไรนะครับ ข้อควรระวังนะ เออ เวลาเราจะใส่ว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเราคืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเก่งอะไรแล้วเราก็ใส่มันก็จบเนาะ มันควรจะต้องเป็นจุดแข็งที่ ที่แข่งขันได้นะ ไม่ใช่ใส่ในสิ่งที่เราทำได้หรือเราทำเป็นนะครับ มันต้องเป็นจุดแข็งที่แข่งขันได้ ซึ่งมันต้องมาจากสิ่งที่ทำได้ดีมากๆนะครับ บวกกับสิ่งนั้นน่ะที่ทำแล้วทำได้ดีมากๆ เราฟินด้วยนะ เรามี passion เราเต็มที่ เราชอบในสิ่งนั้นด้วยนะครับ เหมือนกับว่าพอพูดเรื่องนี้ passion มีทำโดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยได้ และทำได้ดีด้วย มันถึงจะเรียกว่าเป็นจุดแข็งที่แข่งขันได้นะครับ อย่างบางคน จุดแข็งก็คือเรื่องภาษาอังกฤษ ชอบใช้พยายามใช้บ่อย make friend กับภาษาอังกฤษนะ อ่านี่ก็จะจุดจุดแข็งแล้วนะครับ weakness บ้างนะครับ ก็คือจุดอ่อนนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรายังขาด มันเป็นทักษะที่เรายังไม่เชี่ยวชาญหรือชำนาญนะครับ หรือเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราเนี่ยโตต่อไปได้ยาก อ่ะ บางคนจุดอ่อนนะ ก็คือเรื่องของ presentation จุดอ่อนเรื่องของการนำเสนอต่อหน้าผู้บริหารและคนจำนวนมาก จุดอ่อนอาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การขาดเรื่องของ solution ในการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจุดอ่อนอาจจะเป็นเรื่องของความสามารถทักษะด้าน Digital Literacy ก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูโอกาสบ้าง opportunities เป็นโอกาสภายนอกนะ ต้องบอกก่อนว่าตัว strength กับ weakness เนี่ยมันเป็นปัจจัยภายใน โอกาสเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ ปัจจัยภายนอกในที่นี้เป็นไปได้ทั้งเทรนด์ตลาด โอกาสงานใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ทิศทางธุรกิจที่มันกำลังเติบโตนะครับ เครือข่ายอื่นๆเต็มไปหมด ไอ้คำว่าโอกาสเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเป็นโอกาสของเราคนเดียวนะครับ มันก็เป็นโอกาสที่คู่แข่งคนในอุตสาหกรรมที่เราทำงานอยู่ก็เห็นเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันคือโอกาสนั่นเองนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่า มันมีความเฉพาะเจาะจง เช่นเฮ้ยโอกาสเนี้ยมันเป็นช่องที่คนอื่นเห็นน้อยอยู่เงี้ยอ่าอันเนี้ยน่าสนใจ เราอาจจะต้องพิจารณาตรงนี้ก่อน เพราะเป็นโอกาสที่เราเห็นคนอื่นยังเห็นน้อยอยู่นะครับ Threat นะฮะ อาจจะเป็นอุปสรรคความเสี่ยงนะครับ ที่อาจจะฉุดรั้งเราเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่ออายุอาจจะมีผลนะในการเปลี่ยนแปลงงานอะไรต่างๆ มากน้อยเกี่ยวกับงานที่เราจะเปลี่ยนด้วย การเงินนะครับ ภาระต่างๆ สถานการณ์ครอบครัวนะครับ หรือ อาจจะรวมไปถึง อุตสาหกรรมที่เราทำงานอยู่ด้วย การเมืองมีผลไหมนะครับ เศรษฐกิจ อยู่ในขาขึ้นหรือขาลงนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นปัจจัยที่เรา ต้องพิจารณาทั้งสี่ตัวนี้นั่นเองนะครับ SWOT จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเนี่ย สามารถสะท้อน ความจริงข้อเท็จจริงที่เราอาจจะไม่เคยมองแบบลึกๆมาก่อนได้นะครับ ทั้งปัจจัยภายในที่เป็นจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง ปัจจัยภายนอกทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงหรืออุปสรรคนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะทำ SWOT นะครับ เคสที่เราอยากย้ายสายงานนะ ผมก็ ขอใช้ตัวอย่างแล้วกันนะครับ อย่างของ คน สักคนหนึ่งแล้วกัน เขาอยากจะใช้ SWOT ในการออกแบบเส้นทางใหม่นะฮะ ปัจจุบันน้องท่านนี้ ทำงานสายแอดมินนะครับ ก็จบปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์นะครับ แล้วทำงานเป็นแอดมินมาแล้ว เกือบสี่ปีค้นพบว่างานด้านแอดมินเนี่ย มัน ตีบตันในการเติบโต คราวนี้ เขาอะอยากย้ายสายงานไป Data นะครับ เพราะว่าเขาเห็นความเชื่อมโยงว่าตอนนี้เขาถึงแม้ว่าเขาจะทำงานแอดมินในที่ทำงานปัจจุบันเนี่ย มันก็มีข้อมูลมากมายที่ผ่านหน้าผ่านตาเขาไปเนาะ เขาก็เลยมองว่าถ้าไปสาย Data เนี่ย เขาสนใจเรื่องพวกนี้ชอบวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆก็ว่ากันไป แต่เพื่อให้เคลียร์ ให้ชัดๆว่าการจะย้ายไปสาย Data เนี่ยในใน part ของการทำ SWOT Analysis เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ เราก็เริ่มจากตัว S กันก่อนเลยตัว strength นะครับ ของน้องท่านนี้เนี่ยนะฮะเขาได้จุดแข็งที่ออกมาก็คือว่าด้วยความเป็นแอดมินนะ แล้วเขามีความเชี่ยวชาญในด้านของการจัดระบบงานที่ดี เป็นคนที่มีความละเอียด มีความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็บวกกับว่ามี learning ability ด้วยหลายอย่างเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง อย่างที่เขาเล่าให้ฟังว่าฝึกการใช้ Excel นะครับ ผูกสูตรเองดูจาก YouTube เรียนจากคอร์สออนไลน์ จนสามารถแก้ปัญหา Excel ให้กับคนในแผนกได้อ่านะครับ ส่วน weakness อะจุดอ่อนเขาเป็นยังไง ด้วยความที่อยู่กับงานแอดมินอยู่กับงานเอกสารงานตัวเลขงาน Data นะครับ เขาก็ไม่ค่อยจะถนัดในการ Present นะครับ เหมือนทำ Presentation รวมไปถึงการ Present กับระดับผู้บริหารในองค์กรที่มันอยู่สูงขึ้น แน่นอน เขาต้องไม่ถนัดอยู่แล้ว เพราะด้วยเนื้องานของเขาเนี่ย บทบาทเขาอ่ะมันไม่มีโอกาส present มันก็เป็นเรื่องไม่แปลก นอกจากนี้เนี่ย เขาก็เรียนรู้จากการปฏิบัติมากกว่า เลยไม่ได้เรียนรู้อะไรที่มันเป็นขั้นเป็นตอน ไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อนด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเรื่อง opportunity บ้างนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าโอกาสนะครับ ถ้าอยากจะมีความรู้ด้าน Data เช่น Data Analysis เนี่ย หรืออยากจะเป็น Data Analyst เนี่ย มันมีคนสอนเทคนิค สอนเครื่องไม้เครื่องมือ สอนหลักการฟรีเยอะแยะมากนะครับ นอกจากนี้ยังมีการสอนแบบจ่ายเงินที่เป็น Take Course แล้วสามารถเอาชุดความรู้เหล่านั้น Certificate เหล่านั้นเนี่ย ไปอัปเดตอัพในเรซูเม่เราได้ก็มีนะครับ แล้วตอนนี้จากข้อมูลมากมายหลายสายเนี่ยก็ชี้ไปในแนวทางเดียวกันว่า สายงาน Data Analyst กำลังเติบโตนะครับ แล้วก็มีงานที่ทั้งทำเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ทำเป็นงานประจำก็ก็มีเยอะนะฮะ คราวนี้มาดูตัว threat บ้างนะครับ ความเสี่ยงและอุปสรรคของน้องเขานะครับ สิ่งสำคัญคือเขาไม่มีportfolio ด้านงาน Data นะครับ แล้วอายุเขาเนี่ยก็นะก็เริ่มจะเยอะละ จบก็ไม่ตรงสายด้วยอายุก็จะสามสิบอยู่แล้ว จบไม่ตรงสายด้วย แล้วก็การเปลี่ยนงานไปเริ่มต้นใหม่สาย Data เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของอการได้รับการยอมรับ หรือรวมไปถึงถ้าต้องเปลี่ยนงานแบบออกแล้วไปหางานเลยเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงว่าจะเอารายได้จากไหนมาใช้ในช่วงการเปลี่ยนผ่าน คือมันมีความเสี่ยงอันนี้นะครับ จาก SWOT เนี่ยเราก็จะเห็นว่าของน้องท่านนี้เนี่ย จุดแข็งเขามี โอกาสก็มี ความเสี่ยงก็มี อันนี้เวลาเราดูภาพรวมเนี่ย ทางออกมันก็รู้เลยว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสายงานจริง ๆ เนี่ย มันมันมีทั้งเรื่อง portfolio เรายังไม่พร้อมนะครับ แล้วเราก็จบไม่ตรงสายด้วย แล้วเราก็กังวลด้วยไปแล้วจะไม่รอดด้วย ดังนั้น ไม่ต้องลาออกทันที สิ่งที่ทำได้ก็คือ โอกาสก็บอกแล้วไง มันมีคอร์สเกี่ยวกับ Data Analyst มากมาย อาจจะต้องไปเรียนเก็บแต้มก่อน ทั้งฟรี ทั้งไม่ฟรีผสมกันไปนะครับ ลงทุนให้กับตัวเองส่วนหนึ่ง เรียนรู้ด้วยตัวเองอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สร้าง portfolio จากงานที่เรียนบวกกับลองหางานฟรีแลนซ์จากแพลตฟอร์มฟรีแลนซ์ต่างๆ ชื่อดังในประเทศไทยในต่างประเทศก็มีเพื่อเก็บ เอ่อ เขาเรียกว่าเก็บ เอ่อ ประสบการณ์เนาะ แล้วประสบการณ์พวกนี้ก็จะได้เอาไปใส่ใน portfolio ได้นะครับ ทำจริง รับงานจริง มี portfolio ด้วย ถ้าวันหนึ่งทำไปเรื่อยๆ ทางเลือกจะเกิดนะ อาจจะมีทางเลือกแบบนี้เกิดขึ้น เช่น มีงานเสริม มีรายได้เสริมจากการทำ Data Analyst หรือมีพอร์ตจากการทำเสริมรายได้เสริม เอาไปเป็นพอร์ตเพื่อสมัครงานประจำก็ยังได้นะครับ ใครจะรู้ทำไปทำมาเนี่ย เป็นแอดมิน แต่มีรายได้รวมเนี่ย พอๆกับการเป็น Data Analyst เลยก็ได้นะ เพราะว่าการที่เราฝึกฝนพัฒนาตัวเอง ใช้จุดแข็งอย่างเต็มที่เนี่ย มันอาจจะสร้างรายได้เสริมให้เรามากกว่างานประจำหลายเท่าตัวก็ได้ เผลอๆอาจจะไม่อยากลาออกก็ได้ ขอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะแฮปปี้สำหรับเราก็ได้เช่นกันนะครับ ผมก็อยากจะเชียร์ให้พวกเราลองทำดูนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นการแคร็กตัวเองให้เห็นข้างในว่าเราอะเนื้อแท้เราอะเป็นยังไง โอกาส อุปสรรคเราเห็นอะไรนะครับ จะได้ดีไซน์กลยุทธ์ที่เหมาะสมกับชีวิตของตัวเราเองได้นะครับ SWOT เนี่ยไม่ได้แค่บอกว่าเราเป็นใครนะครับ แต่บอกว่าเส้นทางไหนเหมาะกับเรามากที่สุดในตอนนี้นะครับ อยาก อยากให้ลองคิดแบบนี้นะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนงานแต่ไม่รู้เป้าหมาย อาจจะต้องเริ่มต้นจากจุดแข็งของเราก่อนก็คือตัว strength สำหรับคนที่เปลี่ยนไปกี่ที่แล้วยังไม่พอใจ อาจจะต้องมาเช็คว่า weakness ของเราอะ ที่แท้จริงของตัวเองก่อนว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าบางทีเราไม่ได้เคลียร์ weakness ตรงนี้ มันก็อาจจะลามไปถึงทุกๆที่ที่เราย้ายก็ได้ เราก็เลยไม่พอใจสักทีนะครับ และสำหรับคนที่ลังเลอยู่เนี่ย อาจจะยังมองไม่เห็นโอกาสก็คือ opportunity กับ threat ก็คือภัยคุกคามหรืออุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าก็ได้นะฮะ งั้นผมอยากจะให้เห็นแล้วกันว่า SWOT เป็น tool ที่ง่ายและทำได้เองนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการออกแบบชีวิตนั่นเองนะครับ แทนที่จะถามว่าเราจะลาออกดีไหม เราจะเรียนต่อด้านไหนดี หรือเราควรจะสมัครงานด้านนี้หรือเปล่า ลองมาเปลี่ยนเป็นคำถามที่ว่า ตอนนี้เรามีจุดแข็งอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ใช้ ตอนนี้มีโอกาสอะไรในตลาดที่ตรงกับเรา และตอนนี้จุดอ่อนอะไรที่เราต้องรับมือก่อนการตัดสินใจเปลี่ยนงาน คำตอบทั้งหมดอยู่ใน สวอต ที่เราต้องทำด้วยตัวเราเองครับ สำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผม ดร.พี ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ ที่ทำงาน มุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกัน เติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ ที่ทำงาน